สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนก็คลิปนี้เราจะมาแกะกล่องกันนะคะ มาเปิดถุงกันว่าในนี้มีอะไรบ้างนะ ไปกันเลย ทาดานี่คือชิ้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คืออีกชิ้นหนึ่งนะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเห็นกล่องเนี่ยก็น่าจะเดาได้เลยเนาะว่าน่าจะเป็นกระเป๋าเนาะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็เป็นแหวนนะคะ ดูกันที่เจ้าแหวนก่อนนะคะ ก็แพคเกจจิ้งอย่างนี้นะคะ เปิดฟึบออกมาเป็นแหวน cdc นะคะ อ่า แล้วก็ข้างในกล่องก็แน่นอนปั๊มตรา Hermes นะคะ ตัวนี้เนี่ยที่เราซื้อเนี่ยก็วัสดุเป็น Rose Gold นะคะ อ่ะ ขนาดไซส์เนี่ย ห้าสิบสาม นะ แหวนเนี่ยคือแบบน่ารักมาก จริงๆตอนแรกเนี่ย ตอนที่ดูในเว็บเนี่ย Rose Gold เขาดูแบบชมพูชมพู แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย Rose Gold ของเขาอะค่ะ ก็คือทองนะคะ ก็คือแบบ ทองแบบ โอเคเลยอะ แบบดีอะ ดูค่อนข้าง เอ่อ ไม่ ไม่ได้ออกชมพูอย่างเงี้ยนะคะ ดูเป็นสีทองมากกว่านะคะ แล้วก็ไม่ได้เหลืองไปนะคะ คือเรียกว่าแบบกำลังดีอะค่ะ แบบไม่ได้ทองเหลือง เพราะว่า Hermes เองเนี่ยเขาก็จะมีตัว Yellow Gold ด้วยนะคะ อันนั้นเนี่ยก็จะเหลืองเข้มขึ้นมาเลยนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยเนี่ยพอเป็น Pink Gold เนี่ยมันดูแบบซอฟต์ลงมา คือกำลังดีเลยค่ะ คือแบบถูกใจ Pink Gold นะคะ ตอนแรกรุ่นเนี้ยนะ cdc เบลรู้สึกว่าแบบ อืม แบบ ตอนแรกไม่ได้ชอบ เพราะรู้สึกห่วงอะไรอะ ดิ้นไปดิ้นมา เนาะ ก็ชอบแบบรุ่นเคลลี่เนาะ เคลลี่มันก็แบบมีเพชรสี่มุมน่ารักน่ารัก แต่ว่า อันนั้นเนี่ยไม่มีไซส์นะคะ แล้วก็ตอนที่ไปเนี่ย จริงๆสนใจแหวนอีกตัวหนึ่งด้วย แต่ว่าเบลอาจจะใส่ได้เป็นแบบนิ้วก้อย ก็เลยกลัวหลุด มันจะเป็นตัวที่ขอโทษนะจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวขึ้น insert ให้ดูนะคะ มันจะเป็นแหวนหนึ่งวง อ่า แล้วก็มีโซ่ แล้วก็แหวนอีกวงหนึ่งคล้องกันนะคะ อันนั้นก็แบบน่ารัก คือจริงๆอ่ะชอบรุ่นนั้นนะ กับรุ่นเคลลี่ รุ่นเนี้ยคือแบบชอบน้อยลงมา แต่ว่าพอเอเซ่บอกว่า เอ๊ะ คุณเบลน่าจะใส่ไซส์นี้นะ แล้วก็เขาก็บอกก็คือไซส์ห้าสามนะคะ เบลใส่ห้าสามนิ้วนางนะ เขาก็บอกว่ามีอยู่วงนึง เอามาให้ลองเทียบไซส์ดูก่อนว่าใส่ได้หรือเปล่า ปรากฏปุ๊บเราก็อ่ะรับมาค่ะ เพื่อที่จะลองวัดไซส์เนาะ ฟึบเข้าไปเท่านั้นแหละค่ะทุกคน คือแบบว่า แบบ โอ้โห ขนาดไม่ใช่เป็นดีไซน์ที่แบบไถจากในเว็บเนาะ เป็นดีไซน์ที่ไม่ได้ถูกใจขนาดนั้นอะแต่พอมันแบบ เอามาใส่บนนิ้วปุ๊บอะค่ะ คือไม่รู้ว่าโดนต้องมนหรืออะไรนะ ก็เลยแบบถูกใจมาก นี่นะคะ ให้ดูใกล้ๆ เห็นไหม ก็จะเป็นเจ้าแหวนตัวนี้นะคะ cdc ที่แบบพอขึ้นข้อขึ้นนิ้วเบลเรารู้สึกว่าเออเราถูกใจ เพราะเรามองว่ามันก็เหมือนเป็นสองลักษณะเนาะ ถ้าเราอยากซ่อนความเป็น Hermes จ๋าๆไว้เนี่ย หันหลังมันก็ได้อะ หันหลังมันหันหลังก็จะเป็นแบบว่าแหวนทองเรียบๆนะคะ ด้านหลัง เจ้า cdc นะก็คือเหมือนกับว่าทำมาจากปลอกคอน้องหมานะคะ มันก็จะเป็นลักษณะเป็นตุ่มๆอย่างนี้นะ แล้วก็จะมีตรงเนี้ยเออแทนตัวสายจูงของน้องหมานะคะ ข้างในแหวนก็จะปั๊มคำว่า Hermes ไว้นะคะ แล้วก็จะมีรหัสของแหวนเราอยู่ข้างในวงนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือถ้าเป็นแหวนทองเนี่ย เขาจะมีการตีตา Hermes ไว้ข้างท้ายด้วยนะคะ อันนี้ต้องใช้แว่นขยายในการส่องดูนะคะ ก็จะเช็คว่าเป็นของแท้หรือไม่แท้นะคะ ไม่ได้เป็นตำหนินะ อันนี้เป็นตัวโลโก้ของเขาที่อยู่ข้างหลังวงค่ะ นอกจากแหวนแล้วเราก็เลยได้เจ้ากระเป๋าตัวนี้มา picotin นะคะ ไซส์สิบแปดเนาะ สีเป็น E ทู นะคะ แล้วก็อะไหล่เนี่ยเป็นพาลาเดียมนะคะ หรือว่าอะไหล่เงิน เดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่านะว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะ ทาดา เป็นไง มีแหวนตรงนี้ด้วยสวยปะ ข้างในก็จะเป็นพวกการ์ดต่างๆนะคะ ตัวนี้นะคะ picotin เนี่ยเราไม่ต้องสะสมยอดนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ย คือสามารถกดสั่งจากเว็บก็ได้นะ หรือว่าไปถามที่ช็อป ถ้าเขามีเนี่ยเขาก็สามารถขายให้เราได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีเนี่ยก็ต้องลองปรึกษา เอส เอ ของ ลองปรึกษา เอส เอ ดูนะคะ เผื่อเขาช่วยหาของให้ได้นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่ต้องทำยอดนะคะ ลูกค้าใหม่ซื้อได้ค่ะ นี่จะเป็น น้อง picotin นะคะ picotin จะเป็นทรงแบบนี้นะคะ แล้วก็ไซส์สิบแปดนะ นี่สี E-Tube นะคะ เก๋ๆมากเลย E-Tube เนี่ยก็จะออกแบบสีเทาเข้มๆนะคะ อืม ข้างในเนี่ยก็จะมี ถุงนี้นะคะ ก็จะเป็นกุญแจ ปึ๊บ ปึ๊บ ลืม นี่เลย ก็เราก็เป็นกุญแจเงินนะคะ บวกกับ อ่า แม่กุญแจนะคะ ข้างใน ข้างในให้ดู ข้างในเนี่ยมีการปั๊มโลโก้ Hermes ไว้อยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการใส่เจ้าตัวแม่กุญแจนะคะ ห้อยเข้าไปที่น้องกระเป๋านะ เคยเจอในเว็บไซต์โผล่มา แต่ว่ากดซื้อไม่ทันนะคะ ตอนนั้นที่เจอในเว็บไซต์เนี่ยจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็จะเป็น เอ่อ อะไหล่สีทองนะคะ อันนี้ก็จะเป็น first look เลยนะคะ ที่แบบว่าออกมาจากช็อปนะ ประมาณนี้ ถ้า ถ้าเบลลอยไม่ผิดนะ แล้วเขาก็บอกว่าแบบ เออ เรา สามารถตวัดสายไปอีกข้างหนึ่งได้นะ ถ้าถ้าจะให้ปากมันมีขึ้น ก็ประมาณนี้นะคะ picotin เวลาถือเนี่ยก็จะถือประมาณนี้นะ ถือหิ้วง่ายๆนะคะ ใส่ของใส่อะไร คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ จบการแกะกล่องเจ้า picotin แล้วก็แหวน cdc ค่ะ